สวัสดีครับก็สวัสดีท่านผู้ปกครองอีกรอบนะครับ มาดูตอน เศษส่วนพหุนามนะครับอันนี้ นะครับที่เป็นเศษส่วนพหุนาม ในช่วงที่3นะครับก็จะเพิ่มความยากนะครับ ขึ้นไปนิดนึงนะครับมาดูนะครับอันดับแรกก่อนนะครับ เลข6นะครับเลข6แบ่งเป็น3คูณ2หรือ6คูณ1ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้3คูณ1ถูกไหมครับได้3นะครับซึ่งตัวนี้เป็นเลข7นะครับก็ เอา3คูณ3นะครับได้9 2คูณ1ได้2นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นบวก7แสดงว่า7มาจาก9ลบ2นะครับเห็นไหมครับ3คูณ3ได้9 2คูณลบ1ได้ลบ2นะครับรวมกันได้7ตัวนี้ นะครับก็แยกตัวประกอบได้แบบนี้นะครับส่วนข้างล่างนะครับ เป็น2คูณ1นะครับเป็น2คูณ1อันนี้เป็น5คูณ3นะครับก็ได้ต้องการตรงกลางเป็นลบ7นะครับลบ7ก็ลบ2 2กับ5นะครับเป็นลบ10 3กับ1เป็น3นะครับรวมกันได้ลบ7นะครับก็จะได้เป็น2นะครับคูณกับ5นะครับเนี่ย แล้วก็5มีเครื่องหมายลบนะครับเพราะว่าเราต้องการลบ10นะครับ1คูณกับ3นะครับเป็นบวกแบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ x กำลัง2ลบ1 1ก็เท่ากับ x กำลัง2ลบ1กำลัง2ได้เป็น x บวก1คูณกับ x ลบ1นะครับคูณกัน นะครับเพราะว่าตัวนี้บวก x กับลบ x มันจะตัดกันนะครับจะเหลือเท่านี้เราเรียกว่าผลต่างกำลัง2นะครับก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ ตัวต่อมานะครับเป็น3คูณ1อันนี้เป็น1คูณ1เราต้องการเป็นลบ4นะครับก็เป็นลบ3คูณกับลบ1ได้ลบ4ตัวนี้ก็จะเห็นว่าเป็นลบทั้งคู่นะครับอันนี้ได้ลบ1อันนี้ได้ลบ3นะครับรวมกันเป็นลบ4ลบ1คูณลบ1ได้1นะครับ ก็จะเป็น part ต่อเนื่องมาจากการแยกตัวประกอบนะครับท่านผู้ปกครองจะเห็นว่าพหุนามเป็นบทที่ใหญ่มากแล้วก็ จะเป็นบทสำคัญของนักเรียนในมัธยมศึกษาตอนต้นเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ต้องไล่มาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ เอกนามนะครับดีกรีสัมประสิทธิ์เอกนามคล้ายนะครับพหุนามการบวกการลบการแยกตัวประกอบ จนมาถึงเศษส่วนพหุนามซึ่งจะเริ่มเป็นข้อสอบที่น้องจะต้องไปสอบเข้าแล้วเห็นใช่ไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นถ้า เริ่มต้นมันไม่แน่นหรือมันไม่ดีนะครับและจะมาเรียนตรงนี้ให้เข้าใจเลยก็เป็นไปได้ยากอันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งว่าการเรียนเลขนะครับก็ควรเรียนเป็นระบบนะครับ ทีนี้เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ กับเศษเป็นส่วนหารเป็นคูณ นะครับ x ลบ1อยู่ในรูปการคูณนะครับ ตัดได้ นะครับ 2x บวก3นะครับ แล้วก็ 3x ลบ1นะครับ ก็จะเหลืออะไรครับ เหลือ x ลบ5กับอะไรครับ x บวก1 2ตัว นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกัน part ต่อไปนะครับสวัสดีครับ ก็ตอบเท่านี้นะครับ